สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะคะ วันนี้ พี่เป๊ปซี่กับพลายโค้กนะคะ มาเจอกันค่ะเป๊ปซี่กับโค้กนะคะ วันนี้ <laughs> แม่บ้านแม่บ้านพลายโค้กไปไหนนี่
ไหนไม่บ้านบ้านครับ
แม่บ้านไม่ได้มานะคะ
ดูสิริมงคล
อ่าดูดูพลายสิริมงคลอยู่ ดูพรทิพย์อยู่บ้านนะคะ ไม่มีใครดู พลายโค้กก็ได้มาคนเดียวค่ะ มายืนคู่กับพี่เป๊ปซี่ พี่โค้กตัวดำ เป๊ปซี่ตัวแดง
นี่ต้นไม้ขัดเลย
<laughs>
เดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้หน่อยเร็ว
เดี๋ยวคุณแม่ไปเอาสับปะรดมาให้พี่เป๊ปซี่กับพี่โค้กก่อนนะคะ
ครับนี่ก็ควานออสครับ ควานคู่ใจพลายโคกครับหอบหญ้ามาแล้วนะครับ อืม คนรักช้างนะครับเนี่ย เอาหญ้ามาให้พวกเราเรากินกันนะครับ นี่ครับ ควานออสก็จะให้คุณแม่เป็นคนบรรยายต่อนะครับ เพื่อดูช้างกินหญ้าด้วยกันนะครับสามเชือกครับช้างพลายครับ
นี่นะคะสามเชือกรูปหล่อค่ะ ตัวแรกนะคะพลายอาร์มค่ะ พลายอาร์มพลายเป๊ปซี่พลายโค้กนะคะ พลายอาร์มนี่เป็นบทเป็นอะไร บทพลายอาร์มเป็นอะไรนะ พระนเรศวรนะคะ ฝั่งไทยค่ะ พลายเป๊ปซี่พลายโค้กค่ะเป๊ปซี่ตัวแดงกับเพื่อนเลยพลายโค้กดำมากเลยค่ะ นะคะสามหนุ่ม รูปหล่อค่ะ รูปหล่อคนละแบบค่ะ งาก็สวยคนละแบบนะคะ ยืนคุณแม่จะถ่ายให้ชมแบบนานๆเลยนะคะ กว่าจะได้ไปแสดงก็ อีกฉากสองฉาก ก็จะถึงคิวเราค่ะนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ให้ดูนะคะ มีแต่ช้างงาเลยนะคะ สามเชือกนี่ก็รูปหล่อค่ะนี่ นี่นะคะ หาร่มค่ะ เพราะว่าร้อนมาก ต้องหามุมเป็น ของตัวเองค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ไป เอาหญ้าให้ช้างก่อนนะคะแป๊บนึง เนี่ยค่ะหญ้าไม่พอกันนะคะ แย่งค่ะ มันแบกไกลค่ะเขาวางไกลค่ะ เลือกเขาแจกแจกพออยู่แต่ว่า อยู่ไกลค่ะ คุณแม่ไปแบกมาไม่ได้ หญ้าเยอะแต่ต้องไปแบกไกลนะคะ มาดูสามหนุ่มของเราต่อดีกว่า นี่นะคะ ชุดแต่ชุดมีแต่ชุดรูปหล่อนะคะชุดสวยๆ
กินแขกต่อเลยบัดนี้
ดูช้างเชือกนี้สิคะ โอ้ อวดมากเลยค่ะ
แต่งชุดได้ไหมยางละสากแต่งชุดเท่ๆ
โอ้ย เดี๋ยวเรารอติดตามเชือกอื่นๆด้วยนะคะ
เก็บอยู่นั่นเก็บอยู่นี่นะห้องน้ำเนาะห้องน้ำกระจายเนาะ
เนี่ยค่ะคุณแม่บอกว่าแม่ จะไปถ่ายเชือกอื่นๆคุณพ่อบอกว่าถ่ายถ่ายตรงนี้ก่อน พ่อบอกหาดูได้ยากนะนี่หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งสามหนุ่มจะได้เจอกัน จะได้มายืนกินหญ้าด้วยกันค่ะนานๆนานๆที
ไปไหน
นี่นะคะ ช้างเยอะมากค่ะเดินไปเดินมาค่ะ เรากลับมาดูสามหนุ่มนี้ดีโตดีกว่า เราอยากโชว์ความหล่อของพี่เป๊ปซี่คุณพ่อมีลูกชายหล่อก็แบบนี้แหละค่ะ
พี่เต๋าจ้าพี่เต๋าใครจะยกแกงให้ล่ะเห็นแขกได้เลยพี่เต๋า ทำไมไม่เอาลูกน้องมาล่ะ
น้องยังมันอยู่กองกันอยู่แต่ สร้างสองสร้างโต้น่ะ
พ้องกันไปวะ
ถ้าเราไปกองอยู่กันอยู่นั่นหมด
ซื้อเราไม่กินได้หลายวะ
ถ้าเราไปกองกันอยู่นั่นหมด
อ๋อลูกน้องเขานะหาเงินซื้อเรามันวะเอามายองแยงของคนเนาะ
พี่เป๊ปซี่ก็น้ำตาจะไหลนะคะ พี่เป๊ปซี่ขี่รถมา พี่เป๊ปซี่โดนลมค่ะ โดนลม โดนลมค่ะ เพราะว่าขอตาก็อักเสบมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ พอได้ขึ้นรถมาปุ๊บ ลมตี คุณแม่ก็ลืมลืมยานะคะ คุณหมอให้ยาอยู่ค่ะ หมอบอก บุญเธอเจ๊หมอเจ๊ดิหนอ แล้วน่าจูไปอ่ะนะฮะ เจอหมอค่ะ หมอไม่ได้ยามานะคะ แต่ว่าคุณหมอตอนเย็นคุณหมอจะ เอาไปเอาให้ค่ะ
ว่าผม
ไม่ต้องถ่าย
ผมใจเขาไม่ได้หรอก ขายถูกเขาไม่ได้
ดูจบคลิปเลยนะคะ คุณพ่อบอกค่ะ ดูจบคลิปเลย ดูสามเชือกนี้จบคลิปเลยนะคะ ดูงาพลายโค้กสิคะ สวยมาก สามเชือกนี้งาจะแตกต่างกันเลยนะคะ น้องนานาไม่อยู่นะคะ น้องนานาได้กลับบ้านกับพี่ๆค่ะ น้องนานาคิดถึงพี่ๆคุณแม่ให้อยู่ น้องนานาก็ไม่อยู่นะคะ น้องกลับ bye bye คุณแม่ด้วย น้องอยากกลับ มี เอฟ ซี ใจดีนะคะ สั่ง เค เอฟ ซี มาให้น้องนานา น้องนานาบอกว่า น้องหนูจะเอาไปกินที่บ้านกับพี่ๆค่ะ เขาห่วงพี่พวกพี่ๆเขามากค่ะ
จับได้ครับ
มาเอาขึ้นรถไปเลยนะคะ
จับเลย
เอฟ ซี เซอร์ไพรส์น้องนานาค่ะสั่งเค
จับแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบก็จับได้ครับ
เอฟ ซี มาส่งน้องนานาถึงที่เลยนะคะ น้องนานาเห็นดีใจมากเลยค่ะ น้องนานาก็ เพิ่งเคยได้กินนะคะ
ครับถ่ายรูปข้างๆก็ได้ครับนี่ จับแบงค์ยี่สิบก็ได้นะครับ
น้องเลย น้องบ่นอยากกินด้วยค่ะ
ไม่เอา
นี่นะคะ คนเข้ามาดูงานแสดงช้างก็เยอะนะคะ วันนี้ วันนี้เขาเปิดให้ ดูฟรีนะคะ วันนี้เป็นซ้อมใหญ่ค่ะ เขาเปิดให้ชมฟรี เลยจะมีเยอะ พรุ่งนี้ก็เป็นงานจัดโต๊ะจีนช้างนะคะ ช้างจะได้พักค่ะ ช้างจะได้ไม่ได้โชว์นะคะ ไม่ได้แสดงค่ะ จะแสดงก็วันเสาร์วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองค่ะ พรุ่งนี้เราไปกินโต๊ะจีนกันนะคะ มีอาหารเยอะมากค่ะ ไปกินโต๊ะจีนช้าง นู่นนะคะ มี เอฟ ซี มา เข้ามาถ่ายรูปเยอะมากค่ะ
ไอ้ยายจะถ่ายรูปให้แล้ว
มากัน กินอ้อยนะคะ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ยังไม่หมดนะคะ ยังอยู่ใน งวงค่ะ ยังขออีกค่ะ พายโค้กแย่งในปากเลยนะ ไปกินอ้อยค่ะ ดูเป๊ปซี่สิคะ หนูหนู นั่น ยังไม่เอาเข้าปากนะคะ ยังขออีกค่ะ เป๊ปซี่เรื่องกินเรื่องใหญ่มากเลย <laughs> ไม่ยอม
เหยียบขี้ช้างนะ
ไปโคกไม่ได้เลยนะ ไปโคก เป๊ปซี่นี่ อื้อหือ เนี่ยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ขอ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ช่วยระวังช้างคุณพ่อก่อนนะคะ
เดี๋ยวอีกสักพักเลยครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็ แล้วแต่